ใช้ทั้งหมดสี่คันเลยครับ
สี่คัน
ครับ มีทั้งตักตักตัวข้าวโพด
คือใช้
ตักฟืน
ครับ ตักข้าวโพดตักฟืน
แล้วก็ตักแกนข้าวโพด ส่วนใหญ่จะซ่อมเป็นฤดูกาลนะครับ หมายถึง maintenance ประจำปี ยังไม่มีอาการซ่อมหนัก
ไม่มีอาการหนักเลยใช้
ใช่ถ้าผมให้ก็คือ อึดทนนะครับ
คุณบูมกับคุณบดินทร์นี่ ใช้รถตัก ฉางหลินมากี่ปีแล้วครับตั้งแต่คันแรกที่ซื้อมา
ประมาณห้าปีกว่าๆแล้วครับ
ห้าปีกว่า
ครับ
โอ้แล้วคันแรกมาถึงคันปัจจุบันนี้ก็ล่าสุดก็เมื่อเพิ่งส่งไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ
แล้วใช้รถทั้งหมดกี่คันครับที่วิ่งอยู่ในไซโลข้าวโพดนะครับ
ใช้ทั้งหมดสี่คันเลยครับ
สี่คัน
ครับ
แต่ละคันมันทำหน้าที่ยังไงบ้างครับใน
ก็ใช้งานทั่วไปอยู่อยู่ในไซโลนี้แหละครับ มีทั้งตักตักตัวข้าวโพด
คือใช้
ตักฟืน
ครับ ตักข้าวโพดตักฟืน
แล้วก็ตักแกนข้าวโพด
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้รถตักซิโนแมช-ฉางหลินนะครับ
คือเดิมทีเมื่อก่อนผมเคยใช้รถมือสองญี่ปุ่น
ครับผม
แต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่มีความชำนาญเรื่องดูเรื่องรถ
อ๋อครับ
รถของเก่า
อาจจะเราดูรถไม่เป็นใช่ไหมครับกลัวว่าอาจจะซื้อมาแล้วมีปัญหา
ใช่ ใช่ เวลาคราวนี้เขาซ่อมแล้วมันเกิดบานปลายในการซ่อมก็เลยหันมาลองใช้
เรา เราเราเคยเจอกับตัวมาด้วยว่า
ใช่ครับ
ซ่อมไม่จบอะไรก็เลยหันมาเปลี่ยนใช้รถ
ใช่ ก็เลยลองมาใช้รถจีนมือหนึ่ง แต่ว่าราคาก็สูสีกับรถมือสองญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อนี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยใช่ไหมครับที่ทำให้
ครับ
คุณบดินทร์ตัดสินใจใช้งานแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ใช้งานได้ดีนะครับ
คล่องตัวไหมครับ
คล่องตัวครับผม
คล่องตัวประทับใจรถตักยังไงบ้างครับคันที่เราใช้อยู่ทั้งสี่คันนี้ครับ
ใช้งานง่ายแล้วก็ดูแลเรื่องการซ่อมบำรุงเราก็คิดว่าก็น่าจะดูแล น้อยกว่ารถมือสองนะ
อืม ครับผม แล้วก็เรื่องของบริการ หลังการขายเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจนะครับ เพราะว่าโทรปรึกษาทุกอย่างก็มีคำตอบให้
มีทำมีทีมหลังการขายก็ปรึกษา
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ช่างที่เข้ามาให้คำแนะนำดีไหมครับซ่อมจบไหมครับ
ดี ดีครับผม
ดีเลยใช่ไหมครับผมบางทีเราก็ให้คำปรึกษา
ก็ ใช่ใช่
หน้างานเลย
ครับ
นะครับผมตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ย สี่คันเนี่ยซ่อมบ่อยไหมครับผม
ส่วนใหญ่จะซ่อมเป็นฤดูกาลนะครับ หมายถึง maintenance ประจำปี
ตามระยะ พี เอ็ม ของมัน
ครับ ยกเว้นเกิดปัญหาก็จะจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆครับ
ครับแต่ว่าไม่หนักก็คือเป็นพวกรั่วซึมหรือว่าอะไรธรรมดา
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่มันเป็นซ่อมตามระยะนะครับ ยังไม่มีอาการซ่อมหนัก
ไม่มีอาการหนักเลยใช้มาห้าหกปีแล้วก็ไม่มีอาการหนักๆเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
วันหนึ่งถ้าเป็นช่วงที่ข้าวโพดเข้าเยอะๆก็
ก็ใช้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ใช้ทั้งวันทั้งคืนเลย
เพียงแต่ว่าใช้แล้วจอดบ้างเป็นระยะ
ใช้สลับกันแล้วแต่หน้าที่ของแต่ละคัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เราคิดว่ารถตักของซิโนแมช-ฉางหลินเนี่ย คุ้มค่าการลงทุนไหมครับสี่คันเนี้ยตั้งแต่เราซื้อมานะครับ
ณจุดนี้ผมก็ว่ายังคุ้มค่าอยู่นะครับ
ค่าใช่ไหมครับช่วยเรื่องของประหยัดค่าใช้จ่าย
ใช่ ใช่
การเงิน
เรื่องการซ่อมบำรุงนะครับ
ถ้าซื้อรถตักครั้งหน้านะครับ คิดว่ายังยังเลือกซิโนแมช-ฉางหลินอีกไหมครับผม
ก็ยังอยู่ในใจอยู่นะครับ
อยู่ในใจอยู่ใช่ไหมครับผม
ครับ
ถ้ามีคนที่เขาสนใจครับอยากจะลองใช้รถตัก ซิโนแมช-ฉางหลินอยู่เมื่อก่อนอาจจะใช้รถเก่าอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
อยากจะให้คุณบดินทร์ช่วยแนะนำหน่อยว่าเราใช้แล้วเราอยากจะแนะนำเขาว่ายังไงบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ผมก็แนะนำให้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าหลายคนก็ยังยึดติดค่านิยมเดิมอยู่
แนะนำให้อยู่ อืมครับผม
แต่ในส่วนของผมผมก็มองเรื่องของ ระยะยาวที่เราต้องดูแล
อ๋อครับผมเราอยากจะขอนิยามสามคันให้กับรถตักที่เราใช้งานอยู่หน่อยครับสั้นๆ อ่า
ถ้าผมให้ก็คือ อึดทนนะครับชิโนแมช-ฉางหลินสุดยอด
ซิโนแมช-ฉางหลินสุดยอด